ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ผมเองนายพลคนขอนแก่นก็ตะลุยกันมาถึง คลอง14นะครับโอ้โหนำโดยอาจารย์สุดใจดีแล้วก็ คุณอับดุลเราะห์สมิงแก้วนะครับ ก็เดินทางมาถึงพอดีช่วงผู้เข้าร่วมโครงการก็กำลังหลับพอดีด้วยเพราะมันดึกแล้วนะครับจริงๆแล้วต้อง ขอความร่วมมือสักนิดหนึ่งก็เลยได้ เปิดมุ้งเปิดอะไรกันเลยมาถ่ายทำจริงๆสดๆกันเลยครับเอาละวันนี้จะคุยกับคุณแม่ก่อนนะครับที่ดูแล ลูกที่มีปัญหาสุขภาพนะครับ ยังไงก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ฟังเสียงก่อนว่า มีบุตรมีปัญหาสุขภาพเนี่ยหนักใจอะไรไหมก็ขอ คุยสักเล็กน้อยนะครับเชิญครับเป็นชื่ออะไรมายังไงเอาถือไม้ไว้นิดหนึ่งถามชื่อก่อน
ถามชื่อ
ถือไม้แป๊บเดียว ชื่ออะไรนะครับคุณแม่เนี่ย
ชื่อสุไบดา มูฮัมหมัดอารี
ครับ
สุไบดะโมฮัมหมัดอารีครับ
อืม
โอ้นี่แล้วนามสกุลนี้
เมื่อคืนนี้นะผมเคยไปถ่าย
วันก่อนก็เพิ่งถ่ายทำนามสกุลโมฮัมหมัดอารีมาหนึ่งคน
อืม
แถว
เป็นโรคอะไรนะ
นิมิตเป็นอัม
เอามาพึกษ์เหมือนกัน
มาพึกษ์อัมพาตเลยฮะเดินไม่ได้
เอามาพาดเลยเดินไม่ได้แต่นี่เดินได้แล้ว
ครับ
อยู่ที่คลองหลวงเหมือนกัน
คลองหลวงคลองหนึ่งนะ
คลองหลวงคลองหนึ่ง
ครับ
คงจะญาติกัน
ครับ อันนี้ ตัวเราเองเนี่ยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
46ค่ะ
อายุ46นะครับ ก็ดูแลครอบครัวมาตลอด
ค่ะ
นะครับก็ ตอนนี้ตัวเองนี่มีปัญหาสุขภาพบ้างไหม ตัวเราเอง
ตัวคุณแม่นะ
คุณแม่เองไม่มีนะ
ไม่มี
ครับ
แล้วบังเอิญเนี่ย มีลูกชื่ออะไรนะ
ชื่อมาลีชัยมงคลค่ะ
คุณมาลีชัยมงคลนะครับอายุเท่าไหร่แล้วลูกเนี่ย
20
อายุ 20อายุ20 บังเอิญ
ค่ะ ม หาลัยปี 2
มหาลัยปี2นะครับ บังเอิญมีปัญหาสุขภาพเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
อุบัติเหตุ
โอ้โหเกิดอุบัติเหตุครับท่านผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุ เกิดขึ้นช่วงเวลาเท่าไหร่ย้อน
เที่ยง
เที่ยงนะ
ค่ะ
อืม
เมื่อตอนนั้นอายุเขาเท่าไหร่
19 เต็มค่ะ
แสดงว่าก็เพิ่งปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
หลังจากเกิดอุบัติเหตุนี่ได้ไปรักษามา ที่โรงพยาบาลนี่อยู่นานไหม
ร่วมเดือนค่ะ
ร่วมเดือน
อืม
โรงพยาบาลอะไรครับที่น้องเขาไปอยู่
ปทุมธานี
โรงพยาบาลใหญ่นะครับโรงพยาบาลปทุมธานีก็อยู่ฝากทางรังสิตนะครับเอาละ แต่มาสักเล็กน้อยนะ แล้วก็น้องเขานี่หลังจากดูแลสุขภาพที่โรงพยาบาลมาฟื้นขึ้นบ้างไหม
ฟื้นค่ะ
ฟื้นขึ้นมาคราวนี้พอฟื้นขึ้นมาสุดท้ายเนี่ย ปัญหาสุขภาพที่เจอก็คือ เป็นอัมพฤกษ์แล้วหรือยังไง
แล้วตาไปซีกตัวหนึ่ง
อืม
ประสาทไม่สั่งงานซีกขวา
ตายไปซี่ขวาเลย
ค่ะขยับเขยื้อนไม่ได้
ตอนนั้นเราคิดยังไงกับลูกเรา
คิดว่า จะไม่ นึกว่าจะไม่รอดอะไรนะ
โอ้คือเรื่องว่าจะไม่รอดนะแต่ก็คอยดูแลกันมาตลอด
ครับ
ค่ะ
นะครับพอลูกยังไงก็ทิ้งไม่ได้
ก็ช่วงนั้นก็ยังอยู่โรงพยาบาลแล้วก็
แล้วช่วงที่รู้จักเอนไซม์ได้อย่างไร
อ๋อพี่เขยก็บอก
พี่เคยเขาบอกน่าจะฟังรายการวิทยุแน่ๆเลย
เขาฟังวิทยุ
ครับก็เลยรู้จักเอนไซม์คราวนี้ตอนที่ ป่วยนี้ตอนที่รู้เนี่ยอยู่โรงพยาบาลอยู่ไหม
กลับมาบ้านแล้ว
กลับมาบ้านแล้วนะครับแต่ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยตายไปครึ่งซีกนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ใช้เอนไซม์ไปเนี่ย มีอะไรตอบรับบ้างไหมกับคน ป่วยเราเนี่ย
มี
กินไปนานไหม
นาน
กินเอนไซม์หมดไปกี่กล่อง
10 กว่ากล่องเพราะก็ซื้อช่วยกัน
โอ้โหกินต่อเนื่องซื้อช่วยหลายคนนะครับ
ค่ะ
ครับปรากฏว่าที่ตายไปครึ่งซีกตอนเนี้ยกลับมามีความรู้สึกอะไรบ้างไหม
มีความรู้สึก
ฟื้นขึ้นมาเลยว่างั้น
ยกได้เดินได้
เฮ้ย
อืม
ขนาดนั้นเลยนะ
จากที่เดินไม่ได้
จากเดิน
จากก่อนหน้านั้นที่อุบัติเหตุแล้วเป็นอัมพฤกษ์นี่เดินได้ไหม
ไม่ได้
ที่มานี่ก็คือนอนอย่างเดียวโอ้โห
กินอาหารทางสายยางด้วยครับ
นอนบนกินอาหารทั้งสี่
แล้วทานอาหารยังไงตอนนั้น
ทางสายยาง
ทาน
อาหารเหลวปั่น
อาหารเหลวปั่นลงทางสายยาง
แล้วตอนนั้นนอนเตียงด้วย
นอนเตียง
นอนเตียงนะครับ
ต้องผูกมือไว้กับเตียงข้างหนึ่งด้วยนะครับอ๋อครับ
โอ้โหนะครับนี่ก็คือเรื่องจริงหลังจากที่ท่านผู้ชมครับนี่คือน้องเขานะครับที่ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะกลับมาเดินได้เนาะ
ครับ
ตอนช่วงที่มาดูใหม่ๆนะยังไม่ลืมตาด้วยซ้ำไป
ตอนนี้พูดได้ไหม
ครับ
พูดได้เป็นบางคำ
พูดได้เป็นบางคำมาขออนุญาต คุยให้คุณแม่ คุยกับน้องเขาหน่อย คุยสักหน่อย คุยสักเล็กน้อยมีความปลื้มใจยังไง นะครับอนุญาตขออนุญาต ไม่ต้องร้องไห้นะครับ เป็นยังไงบ้าง
ทานเอนไซม์ไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างหลังจากทานเอนไซม์ไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ แล้วตอนนี้มือไม้ขยับได้หมดไหม เอาฝั่งนั้นอ่ะ
ที่เป็นฝั่งที่เป็น
ฝั่งที่เป็นคือฝั่ง
อืม ขอ
ขวา
ขวา
ลองจับไม้ดูจับได้ไหม
อืม
อ๋อมีความรู้สึกว่าจับได้นะครับ ยกแขนยกอะไรได้บ้างไหม ตอนนั้นคือนิ่งเลย แสดงว่ามันอุดตันจริงๆเป็นเลือดอุดตันแล้วก็เลยแก้ให้ได้
ก็ได้ผ่าตัดสมอง2
นะครับ
ครั้งนะครับ
ผ่าตัดสมองด้วย
โอ้มีผ่าตัดสมองด้วย
กะโหลกไม่มีค่ะ
ผ่าตัด
อ๋อ
กะโหลกตัดออกไปประมาณเท่านี้ครับ
ครับโอ้โหนี่ขออนุญาตมาดูใกล้ๆหน่อยก็ดี
หนักมาก ครับ
อ้าว โอ้โหนี่ก็คือว่าเป็นการ มาดูแล
อืม
รู้เหรอข้างนั้น
ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ
อ๋อเนี่ยนะครับ
รู้ด้วยครับว่าข้างนี้ครับ นะครับคุณแม่ครับลองเปิด แผลดูหน่อยไหม
เปิดได้เปิดได้
อ๋อ
นะครับขออนุญาตนะครับน้องครับ
ครับ
โอ้นี่ก็คือมันยุบไปข้างหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
กะโหลกไม่มีอ่ะ
โอ้ฝั่งนี้กระโหลกไม่มีโอ้โหมันนิ่มไปเลยนะครับ
อืม อืม
เฮ้ยทำไปเล่นใบมันไม่ใช่กะลามะพร้าวนะ
อืม
นี่นิ่มไปเลยเพราะว่าเขาตัดออกเลยเหรอ
ค่ะทราบอ่ะ คว้านออกเลยมันช้ำเยอะมันแตกแล้ว
ช้ำหมดโอ้โห
ครับ
นี่รอยคว้านนะครับนี่รอยแผลเป็น เยอะเลยนะครับนั่นนี่นะ
ครับ อืม
โอ้ตอนนั้นน้องมีความรู้สึกเจ็บปวดไหม
นิ่งไป27 วัน
นิ่งไป27 วันโอ้โห
อยู่ ICU
นะครับนะพลิกข้างนิดนึงโอ้แสดงว่ายังมี
อืม
ความรู้สึกตอบรับที่ดี
ตอบรับได้หมดความรู้สึกได้หมด
อืม
รู้เขารู้
โอ้โหนะครับนี่ครับก็แผลกะโหลกยุบทั้งหมดเลยนะ
สั่งได้บอกได้
โอ้คนหน่อยแข็งแรงแล้ว ลุกได้ไหม
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวไม่เป็นไร
ครับลุกนั่งสักหน่อยดีไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะถ้านั่งได้ก็จะสวยเลย
อืมยิ่งทำให้
มันจะได้ แข็งแรงขึ้น
ครับเราเท้าอะไรนี่เขาก็ขยับได้นะ
ได้
ครับ
ปกติคือเดินได้แล้วว่างั้นนะใช่ไหม
แบบเดินเลยเนี่ย
อ่า
เดินเหล็กได้
ใช้ตัวช่วยไม้ครับอ๋อ
ไม้เหล็กเนี่ย
ครับ
เหล็กเดิน
ครับ ตอนช่วงที่เป็นที่ผมมาดูทีแรกนะผมไม่คิดตกใจเหมือนกันนะว่าหลังจาก
จะไหวไหมเหรอ
เดิน
ครับ
ได้เนี่ยผมตกใจจริงๆว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ ครับเอาละเดี๋ยวยังไงให้อาจารย์สุดใจ นะครับผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือในโครงการนะครับเข้ามาดูแลก็คุยกับ
ครับ
คุณแม่คุยกับน้องเขาสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ประสบอุบัติเหตุ ก็ ปัญหาก็คือ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วนะสมองได้รับการกระทบกระเทือนแล้วก็มีการผ่าตัดสมองช่วงนั้นที่มาดูแลเนี่ยต้องนอนอยู่กับเตียงแล้วให้อาหารทางสายยางนะครับช่วงนั้นก็ประมาณสักระยะหนึ่งหลังจากที่ทานไป ประมาณกี่กล่องฮะที่
10 กว่ากล่อง
จึง ไม่ใช่ช่วงที่ก่อนที่จะเอาสายยางออกครับผม
จะถอดสายยาง
อ๋อ2 กล่อง
อ๋อสองกล่อง
กินไปสองกล่องครับถอดสายยางโอ้โหคุณแม่นี่
ครับ ครับ
น้ำตาคลออยู่เรื่อยนะครับ เพราะว่า
หลังจากที่ถอดสายยางแล้วนะผมมาเห็นโอ้ดีขึ้นนะครับแล้วก็คุณแม่บอกว่าแขนขาขยับได้บ้างแล้วครับจากการที่ขยับไม่ได้ ครับแล้วก็
แสดงว่ามีความรู้สึกคือตอนนี้รับรู้เรื่องอะไรหมดนะ
ช่วง ครับ
พอเห็นเราพูดอะไรแกมีความรู้สึกว่ารับเรื่องนี้หมด
ครับ
งั้นเดี๋ยวให้ยกเท้างอให้ชมหน่อยฮะ
อ่ะยก
ครับ
ลอง
ขา
ลองยกขาดูนิด
ยกขาขึ้น
ยกขาขึ้นงอ
ยืนขึ้นนี่
งอ
งอ
สองข้างเลยอ่ะยก
ครับ อ๋อครับครับ
โอ้ขยับขาขยับอะไรได้
ครับ
ขยับแข้งขยับขาได้
ครับนี่ก็ถือว่าได้เคลื่อนไหวได้นะขยับได้แล้วก็พยุงตัวเอง
อารมณ์
นะครับพอลงได้นะ
เอาลงครับเอาลงครับ
ครับ
ครับ
นะครับเอาละอย่างนี้ก็
ครับนี่ก็ครับ
ครับ
ถือว่าวันนี้เราก็มา
ครับ
รบกวนเวลาพอสมควรเพราะมันดึกแล้วด้วยนะครับต้องขอบคุณคุณแม่นะครับชื่ออะไรนะอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงเวลานอน
สุใบด้า
ครับ
สุไบดะนะครับ
ครับ
ทีมงานใจก็จะมอบเอนไซม์เจนฟูดให้กับผู้ป่วยเขาเป็นลูกกำพร้านะครับ
อ๋อนะครับเอาละเอาเป็นก็มอบให้
อิสลามครับ ครับมอบให้ฟรีครับ
มอบ ให้ไม่รู้
ครับ
ไม่เท่าไหร่ก็อย่าลืมฝากทานนะ
ครับ
ก็อย่างนี้นะครับก็
สงสาร
หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพแบบเดียวกันนะครับกับลูกของคุณสุไบดะโมฮัมหมัดอาลีนี่นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามอาการ
ครับ
ของน้องเขาได้น้องชื่ออะไรนะ
มาลีชัยมงคล
มาเลย